3 ท่ายืดแก้ปวดบ่าไหล่สะบัก แถมช่วยให้หลังไหล่เฟิร์มกระชับด้วยค่ะเพื่อนๆ มาเริ่มที่ท่าแรกนะคะ 2 เซต เซตละ 30 วินะคะ เซตที่ 1 ค่ะ แบบนี้ก็จะช่วยให้ สะบัก บ่าไหล่ ได้บริหารได้ยืดเหยียดได้ยืดหยุ่นนะคะเพื่อนๆ เพราะกิจกรรมหรือกิจวัตรประจำวันของแต่ละคน ก็อาจจะทำให้เราปวดบ่าไหล่สะบักได้ค่ะเพื่อนๆ ต่อไปท่าที่ 1 เซตที่ 2 นะคะ ใช้ไหล่มีอะไรบ้าง อย่างเช่นเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะมีแบกของ ยกของหนักอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเล่นโทรศัพท์นานๆ หรือทำงานออฟฟิศที่ใช้คอมนานๆ กิจวัตรประจำวันอะไรก็ตามแต่ที่ใช้บ่าไหล่ในการทำงานค่ะ ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อกระชับแข็งแรงค่ะ ท่าที่ 2 เซตที่ 1 นะคะ ท่าบริหารแก้ปวดบ่าไหล่สะบักเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยให้บริเวณหน้าอกหลังบ่าไหล่ของเราแข็งแรงขึ้นค่ะเพื่อนๆ การยืดกล้ามเนื้อทำให้เราหายปวด เพราะการปวดหลักๆแล้วนะคะ เกิดจากกล้ามเนื้อที่ตึงตัวเกินไป การขยับข้อต่อที่ลดลง ดังนั้นการยืดกล้ามเนื้อก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ ต่อไปท่าที่ 2 เซตที่ 2 ค่ะ สังเกตว่าป้าบุตรเนี่ยค่ะ หลังยังแข็งอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ เส้นเอ็นจะแบบว่าตึงมากเลยค่ะ เราพับได้แค่หน่อยเดียว เพื่อนๆทำใหม่ๆ ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ อย่าฝืนนะคะ กล้ามเนื้อของเราจะได้ไม่บาดเจ็บค่ะเพื่อนๆ ฝึกทุกวันเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเองค่ะ ต่อไปท่าที่ 3 เซตที่ 1 ค่ะ ทุกท่าเราควรยืนตัวตรงแล้วก็เกร็งหน้าท้องนะคะ การบริหารทุกวันก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ ขยับได้ดีขึ้น อาการปวดก็จะลดลง เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตไปที่กล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น ทำให้อาการปวดลดลงค่ะเพื่อนๆ ท่าที่ 3 เซตที่ 2 นะคะ 3 ท่ายืดแก้ปวดบ่าไหล่นะคะ บริเวณที่มีผล ก็คือหน้าอกหลังบ่าไหล่ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการบริหารทั้ง 3 ท่านี้นะคะ ก็จะช่วยแก้ปวดบ่าไหล่สะบัก ช่วยให้หายใจเต็มอิ่ม มือไม่ชานะคะ และผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือช่วยให้หลังไหล่เฟิร์มกระชับด้วยค่ะ